อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่รายการเฉพาะกิจของเราในวันนี้นะครับ รายการเฉพาะกิจของเราเนี่ยเราออกอากาศโดยตรงอ่ะไปสามช่องทางเลยนะครับ ช่องทางแรกนะก็คือทาง Facebook ของผมเองนะครับอ่า Facebook กฤตภาส ศักดิฐานนท์นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น YouTube นะครับ YouTube นี่ก็เป็น YouTube ชื่อผมเหมือนกันนะครับ ก็คือกฤตภาส ศักดิฐานนท์นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น YouTube ช่องชื่อว่า Enlightenment Society ซึ่งผมเตรียมไว้ว่าจะไปเปิดในปีหน้านะครับ ในช่วงต้นปีหน้า แต่ว่าพอดีมันมีเหตุให้เรามาคุยกันในวันนี้ก็เลย ถือว่าดึงโยกเข้ามาร่วมด้วยตั้งแต่วันนี้ซะเลยนะครับ คราวนี้ถ้าใครได้ติดตามการที่เราเสวนาพูดคุยกันอยู่บ้างเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อ ช่วงปลายปีที่แล้วผมก็ทำกิจกรรมลักษณะนี้เช่นกันนะครับ ชื่อว่ารายการ The Enlightenment นะครับ ในนามของของกลุ่มกิจกรรม Enlightenment Society นี่แหละ นะครับ แต่ว่าหลังๆมาผมอาจจะเบนสมาธิไปที่กิจกรรมภายในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีมากเป็นพิเศษในเพจคนละลีนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทิ้งกิจกรรมตรงนี้เลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าเป็นประเด็นระดับชาติ ซึ่งเราจะมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้คนที่ระดับกว้างขึ้นนะครับ ภาพกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็หลากหลายขึ้นนะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าเราก็หวนกลับมาอีกครั้งหลังจากที่เว้นหายไปไปนานพอสมควรนะครับ ก็เลยถือว่าเป็น อี พี ที่สามนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมนะครับ เหตุกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็เป็นเหตุสะเทือนขวัญ ซึ่งพวกเราก็น่าจะรับรู้ข่าวสารนี้ดีอยู่แล้วนะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ ตัวผมเองเนี่ยชื่อกฤษนะครับ กฤตภาส ศักดิฐานนท์นะครับ แล้วก็ผมก็ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ แล้วก็ชักชวนเพื่อนฝูงต่างๆ ที่พอที่จะให้ความรู้กับเราในวันนี้ได้นะครับ ในหัวข้อของเราเนี่ยก่อนที่ผมจะให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับหัวข้อของเรา ผมขออนุญาตแนะนำตัวนอกเหนือจากผมแล้วเนี่ยแนะนำตัววิทยากรที่เหลืออีกสามท่านก่อนนะครับ คราวนี้วิทยากรของเราที่ เสนอหน้ายิ้มยิ้มแย้มแย้มขึ้นมาในจอชัดเจนเนี่ยเป็นเพราะว่าอยู่ในสถานีอยู่ในที่ตั้งที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับ ก็เลยอาจจะพร้อมหน่อยนะครับ แต่ว่าอีกท่านหนึ่งก็ตอนนี้พอดีกำลังอยู่ในการเดินทางนะครับ อยู่ในการเดินทางที่ทางภาคเหนือนะครับ ก็คือสสเพียวนะครับ สสเพียวพันตำรวจตรีชวลิตเลาหะอุดมพันธ์นะครับ แต่ว่ายังไงก็จะอยู่ด้วยก็จะมาคุยกับเราเช่นกัน ตอนนี้กลับเข้ามาแล้วนี่ครับ สสเพียวนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านครับ
โอเค เดี๋ยวผมไล่ไปก่อนนะครับ ไล่ไปทีละคน เอาคนแรกก่อนแล้วกันนะครับ คนแรกก็คือ ก็คือนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมดึงให้เป็นจอใหญ่เลยแล้วกันเนาะนะครับ นะครับ คนนี้ก็คือตัวของ อาจารย์ตองนะครับอาจารย์ตองนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ตองก็คืออาจารย์ดรตรินโพรักษานะครับ ปัจจุบันเนี้ยก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาสังคมศาสตร์นะครับ คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ อาจารย์ตองเองก็จบปริญญาเอกนะครับ มาทางด้านอาชญาวิทยาและงานยุติธรรมนะครับ มาจากคณะรัฐศาสตร์จุฬา นะครับ แล้วก็เรียนทางด้านนี้มาโดยตลอดเลย เพราะว่าในสมัยปริญญาตรีเองเนี่ย อาจารย์ตองเองก็เรียนทางด้านอาชญาวิทยาเช่นกันใช่ไหม เรียนทางด้านโครงการวิจัยทางสังคมใช่ไหมครับในคณะ
ครับ เกี่ยวกับสังคมใช่ครับ
สังคมสังคมวิทยา แล้วก็มนุษยวิทยาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ ปริญญาโทเนี่ยอาจารย์ตองก็มาเรียนทางด้าน Criminology นะครับ and Criminal Justice นะครับที่อังกฤษอะที่มหาวิทยาลัยพอร์ตสมัธนะครับ อันนี้ถ้าคนดูบอลก็ต้องคุ้นเคยกับชื่อนี้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่เกี่ยวกับบอลวันนี้เป็นเรื่องอาชญาวิทยานะครับ อาจารย์ตองก็จะมาให้มุมมองนะครับความรู้กับเราในเรื่องของพฤติกรรมของในเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์ของอาชญากรเนี่ยแหละ คือเราไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุนหรือว่าเห็นใจอะไรเขานะ เพียงแต่ว่า เราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพื่อที่ทำให้สามารถที่จะมีมาตรการในการป้องกันแก้ไขหรือว่ารับมือกับเหตุร้ายต่างๆในอนาคตได้ต่อไป เพราะว่าในสภาวะปัจจุบันเนี่ยเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ มันถี่ขึ้นแล้วมันก็รุนแรงมากขึ้นเหมือน up level ขึ้นไปกว่าเดิมอะนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า จะมีปัจจัยอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้วิทยากรทุกท่านก็อาจจะมีความเห็นอยู่ในใจอยู่แล้วที่จะมาแสดงกับเราในวันนี้ว่าเออมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ที่เข้ามามีผลนะกับทั้งตัวเคสนี้เองแล้วก็ปรากฏการณ์ทางสังคมโดยรวมที่ทำให้ คดีอาชญากรรมต่างๆมันมากขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นแบบนี้ แล้วเราจะอยู่กับมันยังไงนะครับ อันนี้คือในส่วนของอาจารย์ตองนะครับ อีกนิดนึงก็คือว่าผู้คนอาจจะไม่รู้ประวัติส่วนหนึ่งของอาจารย์ตองตรงที่ว่า อาจารย์ตองเนี่ยแต่ก่อนเคยเป็นข้าราชการตำรวจมาก่อน นะครับ แล้วก็อยู่มานานพอสมควรนะครับ
ใช่
อยู่มาตั้ง เจ็ดแปด ปีอ่ะเจ็ดปีก่อนที่ทุกวันนี้จะลาออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ยศตำรวจแล้ว คนก็เลยอาจจะไม่รู้กัน แต่ว่าตอนที่ลาลาออกมาจากราชการเนี่ยอาจารย์ตองก็ยศไปถึงร้อยตำรวจเอกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เข้าใจ
อืม <chuckles>
ความรู้สึกของคือตรงนี้มันสำคัญนะครับ
อา
เพราะว่าอาจารย์ตองจะได้เข้าใจคนคนจากมุมมองของคนในองค์กรนั้นๆนะครับ ว่าท้ายสุดมันมันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับ อันนี้คือในส่วนของอาจารย์ตองนะครับ
ครับ
ก็สวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็คนต่อมานะครับก็คืออาจารย์นัตตี้นะครับ ซึ่งก็มักจะ
สวัสดีค่ะ
นิยามตัวเองว่าเป็นอาจารย์พี่นัตตี้ <laughs> อาจารย์นัตตี้เองนะครับ ชื่อว่าอาจารย์ภควันพรนะครับ พิสุทธิสุวรรณก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาสังคมศาสตร์นะครับ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ
อือฮึ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วิทยาเขตสกลนคร แต่ว่าโดย background ทางการศึกษาเองเนี่ย อาจารย์นัตตี้เองเนี่ยในตอนป.ตรีเขาเรียนมาทางด้านภาษาอังกฤษนะครับจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็มาต่อปริญญาโททางด้านการจัดการการพัฒนาชนบทนะครับหลักสูตรนานาชาตินะครับที่มขนั่นแหละ
อืม อะฮะ
แต่ว่าช่วงหลังๆก็มาสนใจงานทางด้านอาชญาวิทยามากขึ้น แล้วมันก็ลิงก์กับเรื่องของ มิติต่างๆในเชิงสังคมมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจารย์นัตตี้สนใจนะครับทุกวันนี้ก็ยังคงศึกษาปริญญาเอกทางด้านนี้อยู่นะครับทางด้านอาชญาวิทยาและงานยุติธรรมนี่แหละอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬานะครับก็กำลังทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกอยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์นัตตี้ก็จะมาให้มุมมองกับเราในส่วนที่คดีนี้หรือว่าเรื่องราวอาชญากรรมทำนองแบบนี้นะครับมันมีความสัมพันธ์กับสังคมกับผู้คนยังไงที่เราจะเข้าใจปรากฏการณ์นี้แล้วก็รับมือกับมันได้นะครับก็สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
คนที่สามนะครับ คนที่สามตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางนะครับ ที่ภาคเหนือก็อาจจะขลุกขลักนิดนึง ก็คือสสเพียวนะครับ พันตำรวจตรีชวลิต เลาหอุดมพันธ์นะครับ ก็เป็นสสบัญชีรายชื่อ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ จากพรรคก้าวไกลนะครับ แล้วก็สสเพียวเองก็เป็นผู้ที่พยายามผลักดันนะครับ กฎหมายในการการนำเสนอพรบที่จะปฏิรูปครับตำรวจใช่ไหมครับ เกี่ยวกับตำรวจนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวในเรื่องนี้เราก็จะมีการสอบถามอยู่บ้างเหมือนกันในรายการเพื่อให้สสเพียวได้มีโอกาสที่จะบอกเล่าเรื่องราวความคืบหน้าต่างๆเหล่านี้ให้กับประชาชนได้ทราบนะครับ
ครับ
ว่าไปถึงไหนแล้วเรื่องราวเป็นยังไง แล้วก็มันมีปัญหาอะไรทำไมเราจึงต้องแก้นะครับ คราวนี้สสเพียวเองเนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ดีแหละ เพราะว่า โดยพื้นเพดั้งเดิมเองอ่ะโดยวิชาชีพเก่าเนี่ยเป็นตำรวจ นะครับ เป็นตำรวจแล้วก็ตอนที่ลาออกจากราชการมาก็ยศไปถึงพันตำรวจตรีแล้วนะครับ
ครับ
ก็คงจะทราบปัญหาภายในองค์กรดีพอสมควร นะครับ นอกเหนือไปจากนี้แล้วสสเพียวเองเนี่ยก็ยังเป็นตำรวจสายวิทยาศาสตร์จ๋าเลย <laughs> นะครับ ไม่ใช่สายมูแน่นอนนะครับ จบจากคณะจบปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์นะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิชาเอกฟิสิกส์อะนะครับ นี่เป็นสสที่เป็นตำรวจและจบฟิสิกส์ด้วยนะเนี่ย ผมคิดว่าทั้งสามคนตอนนี้มี background ทั้งทางด้านสังคมศาสตร์นะครับ แล้วก็ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่จะมาให้มุมมองที่หลากหลายกับเรานะครับ ได้ในวันนี้รวมทั้งมุมมองในเชิงนิติบัญญัติด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเรียงลำดับแบบนี้ครับว่าวิทยากรของเราจะมีโอกาสได้พูดอย่างอิสระนะครับ ทีละท่าน โดยที่ผมจะเริ่มจากอาจารย์ตองก่อนนะครับ แล้วก็พออาจารย์ตองพูดไปแล้วสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยผมจะมาที่อาจารย์นัตตี้ แล้วหลังจากนั้นคนที่สามถึงจะเป็นสสเพียวนะครับ ซึ่งจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวหาที่ที่สะดวกนะครับในการสนทนากว่านี้อีกสักนิดอะไรนะครับ โอเคก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
เดินทางอยู่ก็ยังอุตส่าห์สละเวลาจะมาคุยกับเราในวันนี้นะครับ
ครับ ยินดีมากครับ
โอเคนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปสู่วิทยากรท่านแรก ผมขออนุญาตนะครับ ให้ข้อมูลคือข้อมูลในเชิงเชิงข่าวอะว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่ต้องให้แล้วแหละ ผมเชื่อว่าทุกคนในประเทศตอนนี้รู้ดีนะครับ ผมจะเข้าไปสู่ในประเด็นของการวิเคราะห์เลย แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่ในประเด็นในการวิเคราะห์เนี่ย เราไม่ได้ต้องการที่จะตอกย้ำนะครับ หรือว่าเห็นใจตัวผู้กระทำผิดหรืออะไรใดๆนะครับ ตอนนี้คือตอนนี้พวกเราก็เกรงกันไปหมดอะเพราะว่ามันเปราะบางมากๆนะครับ มันอ่อนไหวแล้วเราก็พูดยากมากๆนะครับ แต่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแบบนี้ ผมเลยคิดว่ามันยิ่งจำเป็นที่ทำให้เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าในอนาคตหรือในปัจจุบันนี้เราควรจะต้องวางตัว แล้วก็มีทิศทางที่จะเดินต่อไปในข้างหน้ายังไงนะครับ